มาเจอโรเซ่แบล็คพิงที่สิงคโปร์ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็คือ Pop up store ของโรเซ่ค่ะ ตั้งอยู่ที่ Orchard Road นะคะ โดยที่เขาจะแบ่งเป็น สอง โซนค่ะ จะมี Exhibition นะคะ แล้วก็เป็น Merchandise Zone โซนแรกที่ชิพามานะคะ ก็จะเป็น Exhibition and Experience Zone ค่ะ ด้านในคือน่ารักมาก เต็มไปด้วยโทนสีชมพู bubblegum สดใส แล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ เหมือนชีอะได้หลุดเข้าไปใน เอ็ม วี เพลง เอ พี ที เลยคือมันมีทั้งเครื่องดนตรีกลองชุดนะคะ แล้วก็มุมกระจกที่เราสามารถ mirror selfie ได้ แล้วก็จะมีของ merchandise โชว์ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อเนี่ยต้องเดินขึ้นไปด้านบนค่ะ แต่ว่า Pop up store เนี้ยจะมีแค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะคะ ก็คือเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งภายในร้านนะคะ เราก็สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เต็มที่เลยค่ะ คือโรเซ่น่ารักมากจริงๆ คือชั้นจัดแสดงสินค้ามีความแบบโรเซ่สุดๆ ส่วนการเดินไปชั้น สอง นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลมากค่ะ จะเป็น Merchandise Zone ขึ้นบันไดเลื่อนที่มีรูปโรเซ่ต่อไปได้เลยค่ะ แล้วถ้าช็อปถึง สองร้อยสิบเอ็ด เอส จี ดอลลาร์เนี่ย ก็จะได้หมุนคาชาปองด้วย ซึ่งมันมีสิทธิ์ลุ้นรับลายเซ็นของโรเซ่เลย แต่ส่วนตัวชีช็อปไป ร้อยแปดสิบ กว่าก็จะได้เป็น photocard limited ค่ะ ไอเทมหลายชิ้นก็หมดแล้วนะคะ อย่างเคสโทรศัพท์น่ารักมาก เล็งไว้ก็อดค่ะ วันนี้ชีก็เลยได้เสื้อมา สอง ตัว ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นเสื้อ number one girl ค่ะ ซึ่งเสื้อของเขานะคะจะเป็น free size ตัวนี้เนี่ยโรเซ่ก็ใช้ขึ้นเป็น display ในอจอด้วย ส่วนอีกตัวนะคะก็จะเป็นเสื้อยืดสีดำเนื้อผ้าเขาดีใส่สบายเลยค่ะ Love แชงนะ